สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่าย วันอังคารวันที่ สิบสี่ เดือน สาม เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้า สำหรับผลของวันที่ สิบสาม วันจันทร์จ้า รอบเช้าแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่สองกับเจ็ดผลของรอบเช้า บนออกศูนย์อ่ะหกศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดจับคู่เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งมาเจ็ดศูนย์โอ้โหพลาดไปอีกเนาะจ้ะสำหรับ ตัวจับคู่ของเฮาเนาะจ้ะเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดมาเนาะจ้ะสำหรับสายรูดของเฮา รอบเช้าบนเนาะจ้ะศูนย์เจ็ดเนาะจ้ะ ตัวจับคู่เอจะจับคู่พลาดไปเนาะโอ้โหเสียดไปอีกแล้ว สำหรับรอบบ่ายลุดไปเนาะจ้ะสองเก้า สองเก้าหกศูนย์หนึ่ง ศูนย์เสาศูนย์บ่ายศูนย์บนศูนย์ล่างเก้ากับเก้าเสาเก้าบ่ายกันเลยที่เดียวเนาะ อ่าผลสรุปแนวทางนิเคอิมื้อนี้กะตามนี้เนาะจ้ากะสำหรับสายดูดสายวิ่งของเฮากะสิได้เฮได้กินได้ดูดรอบเช้าเนาะจ้ะศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สำหรับสายจอมื้อนี้อาจสิ พลาดไปแต้มเดียวเนาะจ้ะวัน วันที่สิบสามรอบเช้าเนาะเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่ สิบสี่กันเลยจ้า สำหรับนิเคอิวันที่สิบสี่มื้อนี้เนาะจะถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจะผิดพลาดบ่ได้แอดจอยต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะจ้า ถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าสำหรับนิเคอิรอบเช้ามื้อนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่หก หนึ่ง เด่นหกวิ่งรูดหกมี หกหก มื้อนี้ตามกันต่อรุ่นกันต่อเนาะจ้ะหกเจ็ด หกแปด หกหกหกเจ็ดหกแปดหกศูนย์ เมื่อวานนี้ออกหกเก้าเนาะรอบบ่ายออกเก้าหกหกเก้ามื้อนี้จะบริจับให้เนาะจ้ะ หกศูนย์หกสอง เด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งมีหนึ่งสอง เมื่อวานนี้รอบบ่ายออกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม ว่าที่สิมาตัวเดิมอีกเนาะจ้ะ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสำหรับรอบบ่ายอยู่ที่ศูนย์ เจ็ด ศูนย์เจ็ดวิ่งรูดจ้า เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์โอ้โหเมื่อวานเนี่ยออกทางศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์เมื่อนี้ยัง อ่าศูนย์สี่มาอีกบอเมื่อนี้อันนี้ก็ต้องรอลุ้นเนาะจ้าเมื่อวานนี่ศูนย์ออกเต็มเลยเนาะทั้งรอบเช้ารอบบ่าย ศูนย์สองศูนย์สาม ศูนย์สี่ อ่ะตัวใดออกไปกะ ขอ จับ ยกเว้นเนาะจ้ะศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเมื่อวานออกเบิดเนาะ มาตัวเดิมอีกก็สลบ อ่าเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดมีเจ็ดแปด อ่าถ้าบ่มักบ่ชอบตัวใดนอกจากอ่ะ บ่ถ้าบ่มักบ่ชอบตัวที่แอดจะจับคู่ให้ก็วิ่งรูดได้เนาะจ้า เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเด่นกันก่อนเนาะจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นรอบบ่ายเน้นอยู่ที่เจ็ดสอง เจ็ดสาม ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หกศูนย์ศูนย์หกเนาะจะถ้ามักถ้าชอบมาเป็นผลของรอบบ่ายได้เนาะพอแอดจอยจับใส่กันเนาะจ้าหกเจ็ดเจ็ดหกประมาณนี้เนาะจ้ารอบเช้ารอบบ่ายลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าแอดจอยก็อธิบายไปเพื่อเป็นแนวทางเนาะจ้าสำหรับนิเคอิมื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากเป็นกำลังใจให้ กันและกันเนาะจะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันสำหรับคลิปนี้แอดจอยต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า